อันซื้อยังครับพ่อแม่นี่พ่อ
เล่ไล่ครับ ซื้อซื้อเล่ไล่
เล่ไล่
<laughs> ผมว่าเห็นเขามันเล่เล่ผมก็
โอ้ยได้ครับซื้อยังครับพ่อ
อ่าเทพทองคำครับ
เทพทองคำ เทพทองคำ
เทพทองคำนี่ผมได้มาจาก
นะครับ ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สุคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปนะครับช่องบอตำอยู่ นะครับวันนี้ก็บอตำครับก็มานะครับได้มีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชม นะครับของชมฟาร์มนะครับ ควายงามสายพัฒนานะครับอีกคอกหนึ่งนะครับ อยู่อำเภอเพ็ญนะครับจังหวัดอุดรธานี นะครับผมที่เป็นฟาร์มใดนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มกันนะครับ คุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมนะครับ อ่าคุณพ่อครับขออนุญาตครับแนะนำตัวครับ พี่กับน้องทางช่องทางบอตำนะครับช่องบอตำนะ
ครับผมนายภูสิทธิ์ยศสุวรรณนะครับหรือผู้ใหญ่ไหมนะครับ
ครับผม
ครับ
เฮาอยู่บ้านไหนครับพ่อตอนนี้
อยู่บ้านดงศรีสำราญตำบลมะเลาอำเภอเพ็ญครับผม
ครับผม
ครับ
ครับวันนี้เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับอยากมาเยี่ยมมายามนะครับผมผมขอเบอร์พ่อไม้ไว้นะครับ
ครับศูนย์แปดเจ็ดครับสองหนึ่งหกสามแปดแปดสี่ครับผม
ครับผม ครับผมนะครับ วันนี้ก็นะครับมาบอตำก็ ขอบคุณนะครับที่พ่อไม้นะครับ มาเปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับให้ นะครับได้เยี่ยมชมคอกชมฟาร์มกันนะครับชมสมาชิกนะครับเดี๋ยวห้องไปเบิ่ง สมาชิกตัวแรกกันนะครับของพ่อไม้นะครับก็เป็น หนุ่มรอนะครับเอาไม้เบิ่งในมือนี้นะครับผม วันนี้นะครับ พ่อไม้ครับอันต้นนาลูกนี่ ซื้อยังครับพ่อ
เทพทองคำครับ
เทพทองคำ เทพทองคำ
เทพทองคำนี่ผมได้มาจากพิษณุโลก
นะครับ
ครับเป็นคอควายนายกจรัญ
อืมแบ่งมาจากนรกจรัญ
ครับพิษณุโลกอยู่บางกระทุ่มครับ
ครับผม พ่อไม้เนี่ย ครับผม นายกจรัญนะพ่อเนาะ
ครับ
อืมตอนนี้น้องเพิ่นอายุจักปีจักเดือนแล้วพ่อ
อายุยี่สิบเดือน
ยี่สิบเดือน
กว่าๆนะครับครับ
โอ้ ยี่สิบเดือนพี่น้อง
ครับตามข้อมูลของท่านนายกเพิ่นบอกว่าเกิดพฤศจิกา
อ๋อ ก็คือยี่สิบเดือนประมาณเต็มเนาะประมาณนี้เนาะ
ครับ
ป๊าดพี่น้องนะครับ อายุยี่สิบเดือนนะครับ ความสูงขนาดนี้ความใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้องนะครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นน้องของ
ของไว้พ่อ
ของนำเพชรที่อยู่แล่หน้ากาแฟอำเภอเพ็ญเฮานี่ครับ
อ๋อก็คือของของแลนาฟาร์มบ่ของน้องน้ำเพชรเป็นพ่อแม่กันเดียวกันบ่อ๋อครับ
แม่นครับแม่น พ่อแม่เดียวกันครับ พ่อแม่เดียวกัน
โอ้น้ำเพชรก็ใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
ใหญ่สูงใหญ่เท่ากันเลยนะครับผมโครงสร้างเรื่องกระดูก
หรือว่าไง
พ่อเพิ่นเนี่ยพ่อมาเนี่ยพ่อถามถาม
พ่อเพิ่นเป็นเจ้าเพิ่มนะครับเห็นนายกบอกว่าเป็นเจ้าเพิ่มเจ้าเพิ่มนี่เกิดจาก
ครับ
เจ้าโศกอุทัยของท่านกำนันโปรด
ครับ
กับแม่เดือนครับที่เป็นพ่อเพิ่น
อืม
ตอนนี้ เห็นย้ายค่ายไปอยู่น้ำน้ำมูพวกเล่าหั่นละ
ครับ
เสียพระเนตรครับอยู่ฟาร์มพระเนตร
อืมนะครับเป็นพ่อแม่เดียวกันครับของ น้ำเพชรนะครับแลนาฟาร์มแลนากาแฟนะครับเป็นพ่อแม่เดียวกันเลย นะครับ เพชรทองคำที่บอก
ครับ กำลังกำลังนม
กำลังหนุ่ม
<laughs> กำลังเป็นนม
นะครับบ่ต้องเห็นแต่ใน Facebook นะครับก็ติดตามน้องเวียดอยู่นะครับเห็นแต่ในเฟซนะครับมาเห็นตัวจริงแล้วโอ้นะครับบ่ธรรมดาครับพี่น้อง เจ้าเพชรทองคำนะครับตอนนี้มันสูงแล้วเนี่ยพ่อความสูงเพิ่นในวัดบ่
ร้อยห้าสิบกว่าๆประมาณห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
อัพครับบ่ต่ำห้าสิบสาม
บ่ต่ำกว่าห้าสิบสามมันบ่เนาะ โอ้นะครับ ลำต้นลำโต
อันนี้ผมวัดแต่ว่าคนอื่นมาวัดร้อยห้าสิบห้าอัพหมด
แม่นบ่พ่อ
<laughs> ครับ
เออนะครับเพิ่นสูงนะครับสูงใหญ่นะครับข้อตันดีเลยนะครับ อีกหน่อยก็น่าจะเปิดผสมได้พ่อเนาะเปิดผสมได้อีกหน่อยพุ่นละนะครับรออายุก่อน
ครับ ครับช่วงประมาณ พฤศจิกาธันวาก็คงสิ
อืมนะครับ
นั่นครับ
รออะไรนะครับ ให้ให้เบิ้งด้านหน้าในน้องเบ็ด นี่ครับพี่น้องเบิ้งครับนี่นะครับ กล้วยหน่อยเลยครับนี่
รอเชื่องนิสัยดีครับ
เอ้ยนะครับสวรรค์สวรรค์สวรรค์นะครับนี่
นิสัยดี
แข้งขาเพิ่นไหม นี่พี่น้องมายามเรื่อยบ่ล่ะพ่อ
ก็มาเรื่อยครับมาเรื่อย
มาเรื่อยอยู่เนาะเมื่อกี้ก็ว่าตามมากับพี่น้องก็มายามพ่อเรื่อยอยู่นะครับมาเบิ่งนี่แหละนะครับ เจ้า เพชรทองคำ อ่านะครับ โผดโผผลงานกันเขาสนามเป็นไงพ่อ
เพิ่นก็อยู่ลำดับสองลำดับสามแต่ว่าก็อยู่ในเขตจังหวัดเฮานี่แหละครับผมเอ่อบ่ได้ออกไปต่างจังหวัดเที่ย
อืมเก่งจังหวัดเท่าไหร่เนาะ ครับผมก็คือติดติด รางวัลตลอดพอเนาะ
ครับ อยู่เพ่นนี่ได้ลำดับ สามเลยเนาะ
ตาม ว่ามันไปแบกอายุเพิ่นบ่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นเป็นควายน้อยที่สูงบ่ได้ไปแข่งกับควาย
ครับแม่น เคยใหญ่แล้วเนาะ
ที่เขามีอายุหลายๆแหน่
ครับผม
ฟันบ่ทันหลุดจังซี่นะครับสองปีกืว่าไปจังซี่
อ มเพิ่นไปแบกอายุนะครับพี่น้อง นะครับติดที่สามนี่ก็ถือว่าโอ้บ่ธรรมดาให้กันนะครับพี่น้องนี่ นะครับ ติดที่สามงานอำเภอเพ็ญบ้านเฮาพอเนาะแม่นบ่
ครับ
งานบรรทัดนี่เนาะบางใดนี่นะครับ ก็ติดที่สามบ่ธรรมดาพี่น้องนะครับเพราะว่าเพิ่นแบกอายุนะครับ ลำต้นลำโตเพิ่นโอ้
อีกอย่างหนึ่งมันก็บ่ทันเคยว่าต่ำคนก็บ่ทันเคยเอาควายไปประกวด
อ๋อก็คือไป
<laughs> ครับจะว่าสันทัดคือเลี้ยงไก่ <laughs> ครับ
<laughs> ครับพ่อพ่อพ่อไม่นี่เฮ็ดไก่นั่นพ่อแม่นบ่
แม่นครับเฮ็ดเฮ็ดไก่เฮ็ด
เฮ็ด ไก่อันไหนพ่อลองลองบอกให้หน่อยให้พี่น้องฟังหน่อย
เฮ็ดไก่เป็นหลักเป็น พม่าเหล่าแสงทองนะครับ
ครับผม
เป็นพม่าง่อน ครับก็เลี้ยงมาหลาย
ครับผม
สิบปีแล้วล่ะ
จักปีแล้วบ่เฮ็ดได้สิบปีไป
ว่าต่ำกว่าสิบห้าสิบหกปี
ประมาณสิบห้าสิบหกปี
ครับ
แล้ววันนี้เฮาเฮาเขามาในกล้วยพัฒนานี่จังไดบ่คือได้เข้ามา
กะหมู่
คือไปทางไกลดีๆอยู่บัดนี้คือ
หมู่พวกหมู่พวกคือกันหมู่พวกก็เลี้ยงไก่นำกันนี่ล่ะเฮ็ด
โดด โอ้ครับ ครับผม
ก็เลยมีคนรู้จัก แน่แนะนำจัง อ่าสมเกียรติแน่จังซี่ครับ
ครับผมพี่สมเกียรติเนาะ
เฮียเฮียเต็กแน่จังซี่
ครับ
ครับ
อ๋อ
ก็เลย เราปกติก็เลี้ยงไก่เลี้ยงงัวอยู่แล้ว
ครับผมพ่อ
เลี้ยงงัวนี่ได้งัวมาจากสจโบก็สจโบเรา
ก็คือว่าหมู่พวกก็อยู่ในสายไก่สายสายควายอยู่แล้ว
ครับครับ ครับ ครับ
วันนี้เต็มๆจักปีแล้วพ่อเข้ามาในควายงามเฮานี่
ควายนี่อยู่ประมาณสามปีนี่นะครับเพิ่งมา
ประมาณสามปีโอ้นะครับ
มันนี่เป็นปีที่สามกว่าๆนี่นะครับ
ครับผม คิดจังไดพ่อมักจังไดที่ได้มาหรือว่า
กับปกติมักเลี้ยงอยู่แล้ว
มักเลี้ยงอยู่แล้วคือมักเลี้ยงเลี้ยง
มักเลี้ยงอยู่แล้วก็คือบ่เลี้ยงควายก็เลี้ยงงัวแต่ แต่เป็นเด็กน้อยก็บ่มักเรียนหนังสือคืออ้ายคือพี่เขานะ
อ๋อครับ
ก็มาเลี้ยงเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ก็คือมักแต่น้อยเลยมักการเลี้ยงแต่น้อยเลยนะครับ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแต่น้อยอยู่แล้วเลี้ยงควายพื้นบ้านงัวพื้นบ้าน
ก็คือว่าแต่ก็เริ่มต้นก็เป็นไก่นะเนาะ
ครับ
ไก่ซุ้มอย่างก็เรียกว่า
ซุ้มเพชรดงศรีครับ
เพชรดงศรี
พม่าเหล่าแสงทอง
พม่าเหล่าแสงทอง
ครับ
นะครับพอมันก็เฮ็ดไก่มาก่อนครับพี่น้องนะครับก็มีซุมื้อนี้ก็ย้อนไก่ว่าซั่นนะครับผมนี่ก็ มาครับเขามาในควายงานก็อยู่สามปีนะพ่อเนาะ
ครับ
สามปี สามปีเต็มๆเลย เป็นในพอเขามาแล้วควายเฮาเป็นจะ
กา
ไปทางหน้าเรื่อยบ่
ดีคือกันครับได้หมู่ได้พวกอีกแบบนึงบ่ว่าสิเป็นวงการงัวควายครับ
ดีบ่ ได้หมู่ได้พวกอีกแบบหนึ่ง ครับผม
ก็สิ
ก็มีหมู่อีก
อ่า
อีกอย่างหนึ่งพอเนาะ
ครับส่วนมากก็สิเป็นคนรู้จักกันทั้งนั้นนะครับที่เขามา
บ่แม่นแต่ไก่ ครับ
ครับบ่ว่าผู้เพิ่นเลี้ยงควายประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เกี่ยวกับควายเพิ่นก็เลี้ยงไก่
อืม
ก็มีหลายคนจัง อ่าเสยเบิร์ดนะครับ
ครับ
เสียอูนจังซี่
ครับผม
มื้อนี้จะอยู่เบื้องหลังไก่ทั้งนั้นครับ
ก็คือ ไก่มีควายมีพอเนาะ
ครับ
ก็เขามา
อ่าเสียโอจังซี่ครับส่วนสมเกียรตินี่เพิ่นจะ ซ้ำเป็นลูก
อืม
ครับซ้ำเป็นลูกเที่ยวมาเอาไก่เอาหยังไปตีไปเลี้ยงอยู่ตลอด
อืมครับ ก็คือเฮามีทีมงานสายนี้แล้วเนาะ
ครับ
สายไก่สายควายอยู่แล้วนะครับก็บ่ยากที่ที่จะเข้ามาพัฒนา
ครับ
ควายงาม
ครับ
นะครับผม
ที่นี่มาพออยากได้ควายอยากได้ควายทั้งอุทัยทั้งพิษณุโลก พอดีมีลูกค้าอยู่เป็นไก่ลูกค้าไก่ตีที่ทั้งนั้นอยู่แล้ว
ครับ
อยู่อุทัยนครสวรรค์ไปอย่างสี่เพิ่นก็พาไปโน่นนี่นั่น
อ๋อ
พาไปเอาอยู่หันอยู่นี่คลองนั่นคลองนี่เฮ็ด
ก็ไปเยี่ยมชมเบิ่งน้ำพ่อมันบ่
ครับ
เยี่ยมยามแต่ละฟาร์มเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ไปเห็นก็ขอแบ่งขอหยังมา
ครับ
ก็บ่ต่ำก็เห็นหลายตัวนะครับในคอกในฟาร์มนี่ครับพี่น้องบ่แม่นสายพัฒนานะครับพี่น้องควายงามเลยนะครับพี่น้องนี่ พี่มีพี่น้องมาขอแบ่งขอหยังบ่ล่ะพ่อแต่ละแม่แต่ละนาง
ก็มีมีมีเรื่อยอยู่
มีเรื่อยอยู่
ครับ
คันพี่น้องมานี่ขอแบ่งมาเบิ่งนี่แบ่งบ่พอได้จังได๋
ก็ค่อยมาคุยกัน
ค่อยมาคุยกันเนาะเนาะ
มาคุยกัน
ค่อยครับ
ก็มีโตเจ็บใบมีโตขายได้คือกันครับ
อ่านะครับก็มีพอมีแบ่งปันอยู่
ครับ
นะครับในบางช่วงบางจังหวะเนาะเนาะเพื่อพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามนะครับวันนี้นะครับเบิ่งเจ้าอ่าเพชรทองคำแล้วลูก
เทพเทพทองคำ
เทพทองคำเนาะเทพทองคำแล้วลูกขอเบิ่งแม่พันธุ์จากสองตัวนะพ่อ
ครับ ได้ครับผมบ่ตามครับ
ผม ชมเจ้านะครับพอพันธุ์แล้วมาเบิ่งนะครับแม่บอกประจำคอกประจำฟาร์มของนะครับพ่อไม้กันนะครับพ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ซื้อยังครับพ่อ
อ่าเอิ้นตามชื่อเก่าเจ้าของเก่าเพิ่นแม่สวย
แม่สวย
ครับ
ลูกเพิ่นซื้อยังพ่อ
อ่าชื่อปินครับ
ปิน
ปินเพชรครับ
ปินเพชรกับแม่สวย
ครับ
ป้า แบ่งมาจากไสพ่อให้ผมลูกถามเนี่ย
แม่สวยนี่ผมได้มาจาก อ่าเฮียไก่ที่เฮียไก่เอามานำ ทนายหนุ่มอีกเทื่อนึง
อื
ทนายหนุ่มไหลพนมวันครับเห็นเห็นทนายบอกว่าควายแม่นี่เป็น
ม ครับผม
ควายเสียเฮงมาก่อนครับ
ครับ
เราได้มาจากเสียเฮง
ป๊าดเป็นคืออ่างคักอ่างเนี่ยในบัดนี้พี่น้อง
ควายของเสียเฮงนี่เห็นทนายแล้วว่าผมก็บ่รู้หรอก เห็นทนายแล้วว่ามีคนสักเบอร์หูไว้อีหยังมันจะเป็นเป็นตัวย่อของ
อ๋อ
เอช เจ อหยังของเพิ่นครับ
ครับครับครับก็คือว่า
ผมมีสองแม่
อ่าให้ฮู้สายฮู้เราประมาณนี้พอเนาะประมาณนี้เนาะประมาณนี้
ครับครับ อันนี้เป็นลูกเงินอุทัย
ครับ
ครับแม่มันแต่ว่าอันนั้นลูกสาวนั่นเป็นลูกสักทอง
แม่นี่ ลูกสักทอง
ครับ
สักทองนี่มาท่านไหนบ่พอพันธุ์
สักทองนี่เห็นว่าเป็นพี่ชายตะวันสายนะ
เป็นพี่ชายตะวันสาย
ครับเป็นลูกแม่ไม้ทองของเสเบิด
ครับ ป๊าดอันนี้ อันน้องน้องปิ้นเนี่ยจักปีจักเดือนแล้วพอน้องปิ้น
น้องปิ้นเนี่ยจะไปแปดเดือนนะครับ
จะแปดเดือน
อยู่แปดเดือนนะครับอยู่แปดกว่าไปแปดเดือน
โอ้พี่น้องมึงเคยแปดเดือนครับ ป๊าดโถแปดเดือนไหมมันเป็นคุ้ยสองปีนะครับพี่น้อง
เนี่ยยังบ่ทันยานมครับ
ยังบ่ทันยานมนะครับ แม่แม่เพิ่นได้ลูกมาจากตัวแล้วบ่เนี่ยแม่นี่
แม่นี่ตามข้อมูลเพิ่นตัวนี้เป็นตัวที่สามครับ
ตัวที่สามตอนนี้ท้องบ่ครับผม
ท้องแล้วครับ
ท้องพอได้นะครับได้เลย
ท้องสักท้องคือกันท้องมาแต่ฟาร์มเพิ่น
สักท้องกันอ๋อ ก็คือว่าซื้อสองได้สามไม่ตัวนี้
ครับ
อืมนะครับ เว้ยแม่ ของพ่อไม้มีแต่ตัวงามกับพี่น้องนี่นะครับ โพดโพ แม่พันธุ์เพิ่นสูงอะไรเลยนะพ่อเนี่ย ความสูงมัน
ตอนพ่อไปซื้อพ่อว่ามันร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ
สี่สิบเจ็ดนะพ่อเนาะของร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ แต่พูดมาพ่อก็บ่ได้วัดเถอะ
อืม
พ่อเอามาคูหนึ่งสองโคม
สองโคมครับพ่อ
มีอีกแม่ แม่อ้วนแม่หนึ่งแต่เพิ่นได้ลูกชายตัวนั้น
อ๋อ
ครับอยู่ในคอก
ตอนนี้เพิ่นท้องกี่เดือนพ่อตอนนี้
ตัวนี้ตอนนี้อยู่ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนเนาะบ่ใหญ่มันกับแปดหนึ่ง นะครับประมาณห้าเดือน ป๊าด คันพี่น้องมาเยี่ยมมายามนี่ แบ่งไว้แล้ว
<laughs> ก็มีมีตัว
ตัวแบ่งกันพอเนาะอันนี้มาให้ชมพี่น้องครับชมแม่บอกนะครับป๊าด
นั่นครับก็คอย คอยมานั่นจริงๆแล้ว
นะครับโพดโพ
ผมมีโคมโคมตัวแม่นั่น
ครับ
โคมแม่นั่นเพิ่นทางได้ลูกตัวผู้แต่ลูกตัวผู้มันก็เป็นตัวดีได้ครับ
อื
เดี๋ยวจังบ่ตามจังเข้าไปเบิ่งในคอกก็ได้
ม ได้ได้ครับผมได้ครับผมไปไทยให้เบิ่ง นะครับเบิ่งแม่บอกประจำของประจำฟาร์มกันก่อน มีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ยนะครับสวรรค์ไลน์ นะครับมาเยี่ยมมาหาพ่อเบิ่งก็ได้นะครับมาก็มาช่วงที่ที่เที่ยงพี่น้อง <laughs> แดดร้อนนะครับนี่ นะครับ ถึงมาก็ลงน้ำแล้วฮะเพิ่งกัน ข่าวๆกันก่อนนะครับแม่บอก น้องเม็ดดึงดึงไปข้างในหน่อยนะครับดึงน้องไปข้างในหน่อยครับผม แม่น บ่ได้ นะครับ แม่บอกประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ
เรียก
กับลูกสาวแต่ว่าเอาตัวต่อไปไม่ให้แจ็คลูกเพิ่งอีกตัวเนี่ย
ครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ พ่อไม้เอามาให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อันซื้อยังครับพ่อแม่นี่พ่อ
เล่ไล่ครับ ซื้อซื้อเล่ไล่ผมว่าเห็นเขามันเล่เล่ผมก็
เล่ไร โอ้ยนะครับ โอ้ยนะครับน่าจะมาตลอดนะครับบ่าวตั้มก็ได้นะครับอยู่ใกล้ๆกันนี่พี่น้องนี่ครับกับบ้านบ่าวตั้มนะครับนี่นะครับควายบ้านเจ้าของนะครับมีแต่ตัวงามหมดทั้งหมดนี่นะครับอำเภอเจ้าของนี่นะครับเล่ไล่เลยเพิ่นเป็นสายในแล้วบ่นี่พ่อ
อันตัวนี้ผมได้มานำร่องไก่
ครับ
ร่องไก่ที่เป็นพี่ชายเส้นเป็ดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ ครับพ่อ
เพิ่นว่าเป็นลูกใหญ่ไม่เป็นล้านห้าแสน
ล้านห้าแสน
ครับ
ป๊าดตัวสะอ่อนนะพี่น้องนี่โพดโพนะครับพระเพิ่นก็ยาวเลยพ่อได้ยาวได้หยังพ่อเนาะเพิ่นได้ยาวได้หยังเนาะได้ยาวได้อ่างเนาะ
ครับ
ป๊าด
ยาวในอ่างลูก
ตอนนี้ท้องบ่ล่ะคุณพ่อนี่
เดี๋ยวนี้ท้องกับท้องตีนโตครับ
ท้องตีนโตแม่
ครับ ตรวจท้องเรียบร้อย
พี่น้อง
อ่าลูกชายเป็นผู้ผสมเองครับ
ปาดตัวน้องเบสเป็นผสมผสมเลยบ่พ่อ
พี่ชายพี่ชายหมอเบ็ด
พี่ใส่โอ้
อันลูกเพิ่นนี่เป็นลูกหลานเอ้ยเป็นลูกลำซ้ำ
ปาด ลำซ้ำ
ครับ
นี่พี่น้องนะครับเหนียวนะครับผู้ใดคารมดีครับพี่น้องลองมาจีบเบิ้งครับเนี่ย
เนาะ
นะครับนี่ปาดนะครับโพดโพนะครับนี่ไล่นะครับเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วล่ะพ่อนี่พ่อลูกอัน
อ่านี่เป็นตัวที่สองเห็นเพิ่นมาครับ
ตัวที่สอง สามในท้องไอ้พ่อนั่นบ่
ครับ
ปาดพี่น้องนะครับสอนน้ำพ่อนะครับเป็นพุ่นนะเชื่องทุกตัวเลยนะครับจับได้บ่ล่ะพ่อนี่
ได้ได้เสียงเสียง
โอ้เชื่องครับเนาะปาดสอนสอนนะครับพี่น้องนี่นะครับแต่บ่เขาเจ้าว่าควายงามนะครับยวนใกล้ๆเจ้าของนะครับพี่น้องครับบ่มาจ้าเทียนะครับพี่น้องบ่ตามก็ได้นะครับคันบ่เป็นหมู่น้องเบ็ดในเฟซนี่บ่ได้มาเลยครับพี่น้องมาเบิ่งควายงามบ้านเจ้าของนี่ครับนี่โพดโพนะครับก็พี่น้องก็ลองแวะเข้ามานะครับเยี่ยมชมนะครับผู้ใดอยู่ใกล้นะครับอยู่อำเภอเพ็ญนะครับตำบลบ้านเราพี่น้องนี่ของพ่อไม้นะครับหรือว่าผู้ใหญ่ไม้นะครับผมถามผู้ใดน่าจะรู้จักเบิดครับบ่ตามถามทางมากหอยบ้านกักเลย
ครับ
โอ้งามงามงามแม่นี่นะครับพอให้ลูกถามเนี่ยแบ่งมาแต่ใดพอเนี่ย
ตอนนั้นมันก็บ่แพง
ครับ
หลอดหลอดห้าแสนหน่อยอยู่ครับ
รอดหาเทียน
ครับขาดห้าแสนอยู่สองหมื่น
ตอนนี้ ตอนนี้ร้านก็บ่ได้ยินกัน
<laughs> ผมมักส่งเขามันบ่ต่ำกันเลย
ครับพี่น้อง โอ้งามงามครับทรงเขาก็สวยนะครับเขา
ครับผมมัก ควายเขาแปลกๆหน่อย
เอ้ยนะครับพี่น้องตะกี้เพิ่นบ่ทันแพงนะครับพี่น้องควายนะครับรอดหาแสนว่าซั่นพี่น้องนะครับซึ่งมื้อนี้ร้านก็จักสิว่าจังไดอยู่ครับตอนนี้ครับนี่โพดโพนะครับนี่เอานะครับแม่เลไลกับลูกสาวโอ้งามงามงามนะพี่แต่ตัวงาม
ที่จริงบ่บ่บ่แม่นบ่แม่นลูกตัวที่สามมันเป็นลูกคือเจ้าของเก่าเขาผสมแล้วว่ามันท้องบ่ท้องมันเลยเป็นสาวใหญ่
อ๋อ ครับพ่อ
อ่ะตัวตัวที่เกิดแล้วน่ะเป็นตัวแรกอยู่ในท้องเป็นตัวที่สองครับ
ครับผม โอเคพ่อเดี๋ยวมาอีกชมนะครับเป็นสาวหน่อยนะครับของพ่อพ่อตัวนี้ซื้อหยังครับพ่อนี่
อันนี้หมูแดงครับ
น้องหมูแดง
หมูแดงนี่เป็นลูกของแสนเพชรของร่องเก่งว่ะเนาะ
อ๋อแสนเพชรของร่องเก่ง
แม่เป็นของพงวนอยู่นนน้ำแทงหมู่พวกกันครับ
ครับพ่อ
แม่พื้นบ้านเท่านี้ล่ะ
แม่พื้นบ้าน
แต่ ครับแม่เป็นควายพื้นบ้านครับแต่ว่าพอเป็นเป็นลูกเพชรอุดรบ่ตัวนี้
ปาดลูก อื
ของร่องเก่งเท่านี้แหละครับ
ม ครับ
เพิ่นก็เคยไปประกวดได้รองแชมป์ลำดับหนึ่งเนี่ยฮะ
หางนะครับ เนาะ
จู
หนึ่งในห้าพ่อ
เออยัง
อ๋อตีหนึ่งในห้าเอามาเพี้ยนโอ้นะครับบ่ธรรมดาเลยหางมันไหม
ส้มนี่หางสวย
ปาดหัวหางก็ยาวโพดยาวโพดเลย
<laughs> หางง่าย
นะครับนี่ปาดลามเลยนะครับนี่มา
ต่อมานี่เป็น
เอาพ่อตัวต่อไปนะครับน้องเบียดเขาไปเขาจับไปนะครับนี่นี่ตัวนี้นะพ่อไป
เป็นแพ้วพ้าวครับ
แพ้วเผา
แพ้วพ้าวนี่เป็นรุ่นน้องตัวนั้นเด้แต่เพิ่นใหญ่
ปาด
ครับ
แพ้วพราว
ครับ
ลูกเพื่อนอะไรพ่อนี่พ่อปาดขวัญเป็นไหม
ของของของซุ่มนายกคือกันครับของนายกแกลั่นกัน
อื มโอ้เบิ่งไกลๆได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะวะเนาะ
เขาเทียบเทียบครับบ่ต่ำซุ่มนี้เขาไปเทียบไกลๆเราจะรู้ว่าเพิ่นใหญ่
ปา ด ต้องต้องมาเบิ่งไกลๆมาเทียบไกลๆนะครับถึงพี่น้องถึงจะได้ฮู้ว่าในคอกนี่เบิ่งไกลๆสูงหน่อยนะพี่น้องมายืนเทียบยืนเคียงนี่โอ้นะครับนี่ถ่วมเลยนะครับจักปีจักเดือนแล้วพอนี่พ่อ
แม่นครับ ตัวนี้มันสิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
เขาไปประกวดตอนนั้นแล้วเล่านี่ล่ะสิบสี่สิบห้าเดือนประมาณนี้
สูงเท่าใดพอร้อยสี่สิบได้บ่
พ่อบ่ได้วัดโดนแล้วไหม
น่าจะร้อยสี่สิบไปแล้วลูกว่านี่ร้อยสี่สิบกว่าพุ่นแล้วนี่อย่างน้อยก็ร้อยสี่สิบแล้วไปครับ
ครับก็ส้นๆประมาณ เป็น อ่าเป็นควายนางที่ใหญ่
อืมคนเกี่ยวงามแม่พอตัวที่สามทุกคนเลยนี่พ่อนะครับน้องพีชก็เมื่อยเนี่ยครับวันนี้ครับมาอ่านะครับ
อันนี้เป็นสายส้นบุรี
ครับพ่อ
ของเฮียเล่าครับเล่ามาผสม
โอ
ของเฮียเตกเล่า
้
ควายชลบุรี
โคชลบุรี
ครับเล่ามาไว้กับบักนี่ครับมันติดทองให้ว่าซั่น
โอ้มาฝากไว้เลยพ่อแม่นบ่
ครับ
โอ้สูงเท่าไหร่ไปพ่อแม่เพิ่นนี่
ร้อยสี่สิบกว่าแล้วเก็บร้อยห้าสิบแล้วดิ
เนาะน้องเบสก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบบ่น้องเบสอะปาดนะครับเหยียบเลยหาเนาะอันนี้เพิ่นมาฝากไว้ครับพี่น้องนะครับ
ครับ
มาอีกตัวแล้วน้องเบสนี่เอา
อันนี้ก็ลูกเจ้าเพิ่มเหมือนกันของนายกเจรันด้วยกันมาใหม่ครับตัวนี้
อ๋อ นี่มาใหม่บ่พ่อ
มาได้บ่ถึงสองเดือนดอก
ครับผม
พึ่งพึ่งมา
เออ
ซื้อแพงก็ทุกตัว <laughs> นายกเพิ่นอัพราคาขึ้นเรื่อย
โอ้
ครับ
นั่งเตือนเตือนเนี่ย
ครับ
มันจะมาอยู่เนาะ
ครับ
โอ้มีแต่ตัวเกี่ยงไข่ๆครับพี่น้องนะครับนี่ มาเยี่ยมคอกควายพ่อไหมก็ มีแต่ตัวงามๆนะครับมีหลายตัวนะครับ ทั้งสาวน้อยสาวสวยสาวใหญ่นะครับโคแม่ลูก นะครับวันนี้ก็ ดีใจนะครับที่พ่อเพิ่นเปิดคอกเปิดฟาร์มนะครับกับน้องเบียดก็มาดูแลนะครับจับเชือกจับฟาร์มให้นะครับ ผู้ใดสนอกสนใจก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมนะครับหาข้อมูล นะครับในการพัฒนา นะครับควายอย่างใดที่ใหญ่นะครับเลี้ยงแบบใด นะครับ อาหารนี่เป็นไปได้พอหญ้าหญ้าเพิ่นใส่ให้พ่อ
อ่า
หญ้าบ้านหรือหญ้าแพงโกลาหรือยังไง
อาหาร อาหารจะเป็นหญ้าปลูกแพงโกลาครับ
แพงโกลาครับพ่อ
แพงโกลาให้กินเช้าแลง
ครับ
ครับแล้วก็มีอาหารเสริมยามมื้อแลง
อาหารเสริมยามมื้อแลง
ครับ
ในการดูแล นะครับ
เช้าปล่อยแต่เช้าแล้วก็ สองสามโมงเขามากินหญ้าอยู่คอก
ครับพ่อ
บ่ายสามโมงแลงปล่อยออกอีกเทื่อหนึ่งครับ
อ๋อปล่อยอีกทีหนึ่ง ลงน้ำเด่นตมไปซะพอเนาะ
ครับ
ครับให้เขาผ่อนคลายไป นะครับเอามื้อนี้ก็พอตั้งก็ชมฟาร์มคร่าวๆนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณน้องเบสนะครับขอบคุณพ่อไหมนะครับที่เปิดคอกเปิดฟาร์มให้เยี่ยมชมนะครับผมยังไงก็ อ่า เอฟ ซี อยากมาเบิ่งนะครับควายงามๆแถวอำเภอเพ็ญแถวอุดรนะครับหรือว่าต่างจังหวัดครับพี่น้องนะครับผ่านมาอุดรก็ มาเยี่ยมมาชมนะครับคอกควายของพ่อไหมได้นะครับผม
ครับขอบคุณบ่าวตั้มคือกันครับผม
ครับผมก็
ครับ
อยู่ไกลๆบ่ตามครับแต่บ่ได้มาจากเทียนะครับกันบ่รู้จักกันในเฟซก็คือจะบ่ได้มาพ้อกันพี่น้องนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าพ้อกันครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผมครับผม
ขอบคุณ